มนุษย์กับออร์คของที่ขายในบ้านไม่เหมือนกันนะ ใช้ยังไงไปดู โอเค วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องการใช้ของเพราะว่าเห็นมีใช้ของแล้วใช้ไอเทมแล้วก็เห็นหลายๆคนก็ request เข้ามาด้วยเนาะแต่ว่าการใช้ไอเทมเนี่ยมันมันมีเยอะมาก แล้วมันก็จะมีทั้งไอเทมที่ขายใน ด่านเนาะเป็นบ้าน เออผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าไอ้ร้านขายไอเทมอ่ะเออแล้วก็จะมีตัว building ที่ขายไอเทมของแต่ละเผ่าด้วย ซึ่งถ้าใครไม่ทันสังเกตเนี่ย แต่ละเผ่าเนี่ยของที่ขายมันไม่เหมือนกันนะหลายหลายอย่างหลายหลายอย่างก็เหมือนกันแต่ก็มีอีกหลายอย่างเลยที่ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้เราจะเข้าไปดูกัน วันนี้จะเป็นของมนุษย์กับออร์คเพราะว่าตอนแรกจะทำทีเดียวสี่เผ่า แต่ไปไปมารู้สึกว่า เออเยอะเหมือนกัน แยกเป็นอย่างละสองแล้วกัน ไปกันเลย โอเค เรามาเริ่มแรกกันกับ เผ่า Human หรือมนุษย์กันเลย ก็อ่ะก็จริงๆก่อนที่จะเริ่มเผ่า Human หรือเผ่าไหนๆเลยก็ได้ ผมจะเล่าเรื่องไอเทมก่อนแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไร คือถ้าบางคนเคยเล่น Dota หรือบางคนจะเรียก Dota หรือจะ Defense of the Ancient ก็โอเค คือเราเล่นเกมอ่ะมันจะต้องออกของอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของเกม MOBA มาเลย ซึ่งในยุคต่อมาก็จะมีมี HoN มี แอล แอล มี อาร์ โอ วี มีใดๆเต็มไปหมด ซึ่งทุกเกมก็ต้องซื้อของถูกไหม แต่ว่ามันเริ่มมาจากตรงนี้แหละ แต่ทีนี้ มันก็จะมี อ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้เล่น MOBA เท่าไหร่ แต่เขาเล่น RTS ก็คือเกมสร้างฐานนั่นแหละ ซึ่งหลายๆ หลาย ๆ เกมสร้างฐานเนี่ย เออมันก็ไม่ได้มีฮีโร่ด้วยซ้ำมีแต่แบบ
You require my assistance?
ฐานแล้วก็สร้างทหารสร้างนู่นนี่นั่นมาตีกันเลยถูกไหมทำให้บางคน อาจจะพลาดตรงส่วนนี้ไป
What is it?
เพราะว่า Warcraft เนี่ยการการ มีไอเทมไม่ซื้อเนี่ยก็ถือว่าแปลกใหม่ดีผมชอบนะ แล้วก็ให้ความ สำคัญกับตัวฮีโร่ดี
Get on with it.
ซึ่งหลาย ๆ เกมเนี่ยก็ไม่มี หรือบางเกมก็มีแต่ว่าไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่มากอย่างเช่น uh Battle for Middle Earth ของ Lord of the Ring เนี้ยก็มีฮีโร่เยอะด้วย แต่ว่า มันก็ไม่ได้ในความรู้สึกผมนะไม่ได้ impact มากมากเท่า Warcraft หรือว่ายิ่งหนักสุดเลยก็คือ Age of Empire อันนี้ฮีโร่ผมคิดว่าไม่ได้มี แบบ สำคัญอะไรมากนัก ต่อมีถูก interrupt นิดหน่อย <laughs> อ่ะเพราะงั้นประเด็นในวันนี้ก็คือ จะมา
You require my assistance?
เคลียร์ก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วในเกมถึงแม้ว่าจะเป็นเกมสร้างฐานเนี่ย แต่พอเป็น Warcraft เนี่ย ตัวฮีโร่เราอ่ะค่อนข้างสำคัญมาก แล้วยิ่งฮีโร่เราไปเลเวลเยอะๆเนี่ยสามารถพลิกเกมได้เลย อืม เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวนี่ skill มันแบบค่อนข้างมีประโยชน์มาก ดังนั้นเราก็ควรจะทำให้มัน แข็งแกร่งแล้วก็ไม่ตายง่าย ๆ แล้วยังมีไอเทมอีกหลายอันเลยที่ ไม่ได้แค่ช่วยเรื่องความแข็งแกร่งเท่านั้นอย่างเดียว อ่ะเพราะงั้นเราจะมาสอนใช้ไอเทมอันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเผื่อใครมองข้ามไป อ่ะไอเทมชุดแรกอันนี้คือไอเทมอ่ะพูดเรื่องไอการซื้อไอเทมก่อนด้วยไอเทมเนี่ยในทุกๆเผ่าเนี่ยเราจะ สามารถซื้อไอเทมจากร้านค้าของเผ่าตัวเองได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ตำแหน่งสุดท้ายของของเวลาเรากดที่จะสร้างฐานเนาะอยู่สุดท้าย ซึ่งทุกเผ่ามีของมัน กับมีร้านค้านะนี่ตรงนี้เนาะร้านค้า ซึ่งบางด่านก็ไม่มีนะ บางด่านก็มี ร้านพวกนี้ก็จะมีไอเทมอีกชุดหนึ่งอ่า ประมาณนี้นี่คือที่ซื้อเนาะหลักๆ ทีนี้เรามาดูไอเทมชุดปกติก่อน ที่ทุกเผ่าจะมีเลย ก็คือแถวตรงกลางตรงนี้ อ่าไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว แถวตรงนี้ ซึ่งคิดว่าทุกคนที่เคยใช้น่าจะพอเดาออก แต่ถ้าคนที่เดาไม่ออกเนี่ย มันก็รูปมันน่าจะพอเดาได้นะถ้าเคยเล่นเกมแบบอื่นๆมา วิธีซื้อก็ง่ายมาก แค่มายืนอยู่ใกล้ๆร้านจนมันมีลูกศรตุดมาแล้วก็กดโป๊ะจบ มันก็จะเข้ามาในตัวเราเลย วิธีใช้ก็แล้วแต่อันเนาะ กดใช้ จึงอันนี้มันเป็นยาที่เพิ่มเลือด กดก็เลือดเพิ่ม เพราะงั้นอ่ะ ผมไปเร็วๆในแถวตรงกลางก่อน อันนี้ดูก็น่าจะรู้เลยก็คือ กดปุ๊บได้เลือดปั๊บ กดปั๊บปั๊บได้เลือดปุ๊บปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บพอไม่เล่นระยาวขนาดนั้น อ่ะโอเค อันนี้คือเพิ่มเลือด ลองร้อยห้าสิบด้วยร้อยห้าสิบโกก็จริงๆค่อนข้างแพง แต่ว่าก็อาจจะคุ้มกว่าฮีโร่เราตายไปเลย อ่ะอันนี้เพิ่ม mana ก็สองร้อยโกได้ร้อยห้าสิบ mana ส่วนอันนี้ warp กลับไปที่ฐาน เอ่อไม่เชิง warp กลับไปที่ฐาน warp กลับไปที่บ้านหลัก town hall เท่านั้นเนาะ อย่างเช่น เวลาสร้างฮีโร่มันจะให้มาหนึ่งอันอยู่แล้ว เผื่อใครไม่เคยใช้ผมก็จะลองใช้ให้ดูเลย ดึบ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 อ่ะเอาไกลแค่นี้ก็พอแล้ว สมมติว่าผมต่อสู้หรือผมอยากกลับไปอย่างเร็วๆ หรือว่าสู้แล้วจะแพ้หนี ก็คือกดปุ๊บ แล้วมากดที่ฐานซึ่งจะกดในใน map ก็ได้เนาะถ้าเรารู้ว่าฐานเราอยู่ไหน กดที่ฐานจริง ๆ หรือใน map ก็ได้ อ่ะจึ๊กมันก็จะเริ่ม warp ซึ่งอันเนี้ย warp มันก็จะเอาทหารรอบๆไปด้วย อ่า ปึ้งก็กลับมาโผล่ที่บ้านเลยเห็นไหม ไม่ยากเย็น แต่ทีนี้ประเด็นหลักๆที่ควรระวังก็คือ ไออันเนี้ยมันใช้แล้วหมดไปเลยแล้วมันสามร้อยห้าสิบซึ่งไม่ถูก แล้วก็มันลงได้แค่ที่ warp มันลงได้แค่บ้านหลัก สมมุติว่าเราไปสร้าง เออป้อมหรือว่าอ่าอย่างบางเผ่าอย่างเงี้ย อย่าง undead อะเราสามารถไปสร้างที่เก็บเหมืองครอบเหมืองไว้เลยถูกไหมโดยที่ไม่ต้องสร้างบ้านหลักก็ได้ อย่างเงี้ยก็จะ warp ลงไปไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่หลาย ๆ คนหรือเวลาเราเล่นกับ bot อะจะเห็น bot อะชอบไปสร้างบ้านหลักที่เหมืองด้วย เพื่อที่จะได้ warp ลงไปป้องกันเหมืองได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ทุกเผ่ามีเหมือนกันนะสามอันนี้ ทีนี้ อ่า จบแล้วอันอันธรรมดาธรรมดา ทีนี้มาดูของพิเศษของแต่ละเผ่า เอาขึ้นไป ของแต่ละเผ่าของมนุษย์ อ่าอ๋อมีอันนี้อีกอันหนึ่งที่ที่เผ่าอื่นๆก็มีเนาะอันนี้ก็ใช้ง่ายๆ กดปุ๊บเข้ามาเหมือนยาเหมือนทั่วไปเลย ก็คือกดแล้วได้ mana แต่ว่าไม่ได้ได้ทันที อันนี้กดปุ๊บไอ้ขวดสีฟ้าเนี้ยกดปุ๊บได้ร้อยห้าสิบทันทีเลย แต่ว่าอันนี้กดได้ร้อยหนึ่งแต่ต้องรอสามสิบวิมันจะค่อยๆเพิ่ม ซึ่งก็ถูกกว่า <laughs> อันนี้สองร้อยนี้ร้อยเอ้ยอันนี้เจ็ดสิบถูกกว่าสามเท่าประมาณนี้ แต่มันมีไอเทมอย่าง อื่นๆอีกที่น่าสนใจ
What do you need?
อ่ะ เดี๋ยวจะกดซื้อมาให้ดูทุกอันเลยที่เป็นของมนุษย์เนาะ อ่ะ ก็จะมี ห้า อันนี้ที่พิเศษสำหรับมนุษย์ขึ้นมา เดี๋ยวเอา unit มาเพิ่มสักหน่อย
You require my assistance?
I await your command.
อ่า
To battle!
ไหมว่าผมทำอะไรตีคนทำไมเพราะว่า
Our town is under siege.
อ๋อ น่ารำคาญจริงๆ เพราะว่าไอเทมอันแรกที่ผมชอบมากๆของมนุษย์ แต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะลืม <laughs> ผมผมก็เป็นคนที่ชอบลืมใช้ไอเทมเหมือนกัน มันเล่นหลายเกม บางเกม ก็ไม่มีไอเทม
Yes, my lord.
What do you need?
อันนี้ก็คือกดปุ๊บ มันจะฮิลฮีโร่รอบๆตัวทั้งหมดที่เป็น non mechanical non mechanical ก็คือฮีโร่ที่เป็นแบบ มีมีเนื้อมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
Command me.
อย่างเช่น ก็ตรงนี้คือมีใช้ได้หมด
What?
แต่ตัว ที่ใช้ไม่ได้ก็คือ
Yes, me lord.
อ่า เดี๋ยว
All right.
ก็จะเป็นพวกที่อยู่ใน
Off I go then.
เวิร์กช็อป ตัวที่อยู่ในเวิร์กช็อป อ่า
Job righto.
อ่า อย่างเช่นเนี่ย รถอย่างเงี้ย มันเป็น โอเค มันอาจจะมีคนขับอยู่ข้างในก็ได้ แต่ว่าเราถือว่ามันเป็นรถนะ ถ้า อ่า เดี๋ยวใช้ให้ดูเลย ถ้าตัวนี้เลื่อนรถอะ เราจะต้องซ่อมมันด้วยคนงาน
Yes, me lord.
แต่ว่าเราไม่สามารถฮิวมันได้ อ่ะ สมมติผมตีไป
For glory!
จึง อ่า ดูเลือดทุกตัวไม่เต็มถูกไหม
Limflori Frostaris Sena!
ไป เสร็จปุ๊บ พอเรากดปุ๊บ ง่ายมาก กด ปุ้ง อ่า เห็นไหม ทุกตัวก็จะเลือดเพิ่มขึ้นมาทันที อ่า ประมาณนี้ใช้ง่ายมาก แต่ว่าข้อควรระวังก็คือ อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ทันจะไอ้นั่น คือถ้าเราโดนโจมตีระหว่างนี้มันจะหยุดฮิว เพราะงั้นใช้ที่บ้าน <laughs> ถ้าเราใช้สู้อยู่ใช่ป่ะ ใช้ระหว่างต่อสู้เลย มันยังไม่ทันจะฮิวอะไรเลย มันก็โดนตีมันก็หยุดฮิวแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้กดแล้วฮิวขึ้นทันที มัน เอ่อ ฮิวสองร้อยยี่สิบห้าในสี่สิบห้าวินาที เพราะงั้นมันก็ค่อยจะค่อยๆฮิวไป อย่างเนี้ย พวกนี้ถ้าฮิวอยู่เราไปตี ปึ๊ก เห็นไหม วิ่งวิ่งก็จะหายไปเลย แล้วมันก็จะหยุดฮิวแหละ ประมาณนี้ มีประโยชน์มาก เป็นประโยชน์มาก ใช้ยังไง ใช้ยังไงก็คือ เราไปบวกก่อน
Town is under siege.
อย่างเช่นเนี่ยเราไปบวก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  มันก็ตายเราก็ตายถูกไหม ทีนี้ตัวที่ยังไม่ตายเรากลับมาเรารีบฮิว ฮิวปุ๊บ ตรงนี้จะทำให้เรารีบฟื้นแล้วกลับไปสู้ต่อได้ เร็วกว่าอีกฝ่ายที่ไม่ได้ใช้ แล้วประเด็นก็คือมันถูกมาก ร้อยเดียว ร้อยเดียวเอง ถ้าเทียบกับ unit อื่นๆที่จะฮิวได้ในของมนุษย์เนี่ย ก็มีแค่ฮีโร่ที่เราต้องสร้างมาซึ่งฮิวได้ทีละตัว หรือว่า เอ่อ อีกอันหนึ่งก็คือตัว healer นะนะ ตัวเอลฟ์ จำชื่อ unit ไม่ได้
What would you ask of me?
เนี่ย อันนี้ต้องมานั่งฮิวทีละตัว
As you wish.
จึงรอ cooldown แล้วก็ฮิวใหม่ ซึ่ง mana ก็ไม่ได้ดี เร็วนะอันนี้รีเร็วเพราะว่ามันมี
It shall be done.
buff
Job
เนี่ยกับสร้างตัวนี้ซึ่ง Priesthood
I come to cleanse this land.
เออ Priest Priest ก็ฮิวได้ ซึ่งมันก็ต้องสร้าง Priest มาก็ไม่ได้ถูกเหมือนกัน เพราะงั้นอันนี้ในช่วงต้นเกมรุ่นจริงๆไม่ใช่แค่ต้นเกมทุกช่วงอ่ะก็ถือว่าใช้ได้ดีหมดเลย เอาไปใช้เอาไปใช้ช่วยได้ โอเค จบไปอันนี้แรก อันที่สองอันนี้ง่ายมากแล้วตรงไปตรงมา กดปุ๊บจะมีสร้างตัวคุกิน่ารักเพนกวินคึกคักเวลาลงเล่นมาให้นะ ดุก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 ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีเกราะ และมันก็เลือดน้อยมาก แปลว่าอะไร แปลว่ามึงโดนตีทีเดียวก็ตายแล้วนั่นแหละ เออ แต่ว่า สิ่งนี้มันดีตรงไหน มันก็จะเนียนๆไง เพราะว่าเราอะสามารถเอาไปสเกลได้ ซึ่งเอาจริงผมไม่เคยใช้มันจริงๆจังๆเลย <laughs> เออ แต่ว่าอันนี้ใครมีทริคเก๋ๆไก่ๆใช้ยังไงก็ลองแชร์แชร์กันได้เลยนะ ลองคอมเมนต์มาบอกได้ อ่า โอเค ต่อไป อันนี้ผมใช้บ่อย แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ใช้ตอนอัดเท่าไหร่ ก็คือการสร้างป้อมกดปุ๊บมันก็จะสร้างขึ้นมาเลย โอเค มันไม่ได้เร็วขนาดนี้ เพราะอันนี้มันมีสูตรอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็เร็วกว่าสร้างเองมากๆ อ่ะเดี๋ยวเอาสูตรออก แล้วให้ดูความเร็ว อุ้ย อ่า ปุ๊บ
Well, let me face the peril.
นี่
As you wish.
จึงเออ เนี่ย อันนี้ไม่ใช้สูตรแล้วนะ สูตรปิดไปแล้ว ก็ถือว่าสร้างได้เร็ว อยู่สร้างได้เร็วทีเดียว
Job done.
เทียบกับคนสร้างอย่างเงี้ย
Yes, me lord. Yes, me lord.
ก็ผมว่า สามเท่าอ่ะ สองสามเท่าอ่ะ
What?
ได้ อืม แล้วที่ดีตรงไหนรู้ไหม ดีตรงที่ว่าปกติแล้วไอเทมมันจะค่อนข้างแพงไอพวกที่ใช้แล้วทิ้งนะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย มาร้อยแค่ห้าร้อยห้าสิบมานาสองร้อยแล้วอะเท่ากับ unit ตัวหนึ่งอะอืม แต่อันเนี้ย ราคาแพงกว่าป้อมปกติแค่สิบโกเท่านั้นเอง ใช้ไม้ยี่สิบเท่ากัน แต่ใช้เพิ่มมาสิบโก เนี่ย ถ้าดูป้อม ปกติใช่ไหม
Yes, me lord.
มันจะสามสิบยี่สิบ อันนี้สี่สิบยี่สิบ ถือว่าคุ้มค่ามาก โอเค อันต่อไป อันนี้เป็น อ่า Orb of Fire เออเป็นไอเทมที่ดีทีเดียว แต่ว่าทุกเผ่าก็จะมี orb หมดนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามัน off อะไร <laughs> ของมนุษย์เนี่ยจะเป็นไฟ ของเผ่าอื่นก็อาจจะเป็นธาตุอื่นๆ มีสายฟ้า มีอะไรผมจำไม่ได้มาก แต่ว่าทุกอันก็จะมีความสามารถต่างกันไป แต่ที่เป็นความสามารถเดียวกันทุกๆเผ่าเลยก็คือ มันทำให้ฮีโร่หรือตัวที่ถืออันปกติใช้ได้แค่ฮีโร่ มันทำให้ตัวที่ถือเนี่ย เอ่อ กลายเป็น range unit ได้
For honor.
range unit ที่นี้ไม่ได้แปลว่าจากที่มันจะใช้ค้อนกันไปยิงไฟปิ้วไปเลยนะ แต่ว่าทำให้โจมตีตัวที่ เอ่อ บินอยู่ได้นะ อย่างเช่น สมมุติว่าพาลาดินตัวนี้ใช่ป่ะ ไปเจอ เจออะไรเดีย
As you wish.
เจออา unit พื้นบนพื้นธรรมดาก็ยังตีปกติเหมือนเดิมนี่แหละ เห็นไหมแต่ตีแล้วมีติดไฟนะ แล้วก็ติด burn ด้วย แต่ว่า
Shall be done.
แต่ว่า เอ้ย ไม่ได้ติด burn ตีแล้วตีกระจายด้วย แต่ว่าถ้ามี unit ที่บินมา อ่า ตัวอย่าง ไม่ต้องมีตัวอย่างอะไรต้องไหม อ่ะ ตัวอย่างก็ได้ ไหนๆมาขนาดนี้แล้ว อ่ะ อันนี้ปกติมันจะตีไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยมันก็จะตีได้เห็นไหม เป็นไฟยิงขึ้นไป เฟียวฟาว นะประมาณนี้
It shall be done. Well?
ไอเทมสุดท้าย อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าผมชอบใช้ฮีโร่ที่เป็น Archmage แล้วมัน warp ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือมันจะส่ง unit ของเราเนี่ย เฮ้ย นกเพนกวินเรามาถึงนี่แล้ว แต่จริงๆเนี่ยปกติมันตีตายอย่างรวดเร็วเลยนะ แต่ว่านี่มันเปิดสูงไง เออ อ่ะ กลับมาเรื่อง warp พออันนี้ก็ง่ายๆ แต่ว่าใช้แล้วไม่หมดไปดีมากๆ ก็คือใช้ได้เรื่อยๆ แค่รอ cooldown ใช้ปุ๊บมันก็จะ warp unit จึ้งเห็นไหม กลับไปที่บ้านที่มีเลเวลเยอะที่สุด อ่า ซึ่งก็ไม่ซึ่งอ่ะ มันก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มันก็จะ heal ด้วย มันจะ heal unit นั้นไปเรื่อยๆด้วย จนกว่ามันจะเลือดเต็ม อ่า ประมาณนี้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เป็นไอเทมหลักๆของมนุษย์เนาะ อาจจะไม่รู้ไปเร็วไปหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะพยายามอธิบายให้ละเอียดแล้ว ถ้าใครมีคำถามตรงไหนก็ถามมาได้เลย เดี๋ยวจะอธิบายต่อ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับ Orc กันเลย อันนี้คือร้านของเผ่า Orc เนอะ ชื่อ Voodoo Lounge ก็เหมือนกันเป็นตำแหน่งสุดท้ายเหมือนกัน อ่า ของมนุษย์จะอยู่ตรงนี้นะ แต่อันนี้อยู่ตรงนี้ แต่ก็คืออันสุดท้ายแหละ อ่ะ ก็ฮีโร่มาตัวแรกก็ได้ warp มาเหมือนกันไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็สามอันตรงเนี้ยเหมือนกัน แต่ของ เอ่อ ไอเทมของ Orc จะน้อยกว่านิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราก็มาดูอันที่เป็นพิเศษของ Orc ไม่อยู่สี่อันเนาะ เริ่มด้วยอันที่ง่ายสุดเลย ก็คือตัว Orb เหมือนกัน เป็น Orb of Lightning ก็ตามชื่อเลยเนาะ เป็นฟ้าผ่า ซึ่งอย่างของมนุษย์เนี่ยเป็นไฟตีแล้วจะกระจาย ของ อ่า Lightning เนี่ยมันจะเป็น skill เหมือน Shaman ซึ่งไม่รู้ว่าคนใช้กันไหม อ่ะ ลืมสร้าง อ่านตามที่มันบอกเลยก็ได้ ก็คือมันทำให้ตีไกลได้เหมือนกัน ทำให้ตี unit ที่บินได้เนาะ แล้วก็ทำให้สามารถ Dispel Magic กับ Slow ได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็น chance แต่ผมจำไม่ได้ว่า chance คือมันไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันมีโอกาสติด เหมือนโอกาสติดคลิอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีโอกาสตีแล้วติด slow แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่ ผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน แต่ที่ดีก็คือมันคือ skill ไอ้นี้เลย เดี๋ยวสร้าง Shaman มา มันคือ skill อันนี้เลยเหมือนคล้ายๆ Purge เลยก็คือเปรี้ยงฟ้าผ่าใส่เอ่อ unit summon แล้วมันก็จะแรงมาก unit summon คืออะไร ก็คือ unit ที่มันถูกเรียกออกมาด้วย skill บางอย่าง อ่ะอย่างเช่นนี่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 ตัวนี้
The future is
อ่า Farseer เนี่ยมันจะสามารถสร้างอันนี้ได้ถูกไหมซึ่งปึ้งไอเนี้ยพวกนี้เรียกว่า summon unit หรือว่า unit ที่ถูกเสกออกมาพูดง่ายๆ เพราะงั้น ถ้าเรา โอเคนี่มันพวกเดียวกันนะมันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าไปตี unit summon ของอีกฝั่ง เยอะเออเนี่ยมันจะแรงเป็น ร้อยห้าสิบ damage เลย ซึ่งเผ่าที่มี unit summon เยอะๆ ก็คิดว่าจะเป็น Undead ที่ใช้เยอะหน่อย เพราะมันจะมี Necromancer ที่เรียกไอตัว เออเรียกว่าอะไรโครงกระดูกขึ้นมาสู้อะไรเงี้ยก็ฟาดทีเดียวตายเลย อะไรอย่างงี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก ส่วนอันต่อไปอันนี้ง่ายมาก กดปุ๊บฮิวปั๊บ แต่ว่าไม่ปั๊บเหมือนไอ เหมือนขวดสีเขียวอันนี้เนาะอันนี้มันจะค่อยๆฮิวแต่ว่ามันมันเร็วกว่า มันฮิวเร็วกว่า โอ้โอเค กลับมาต่อ มันมันฮิวเร็วกว่าแค่นั้นเอง มีประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างมีประโยชน์ในช่วงต้นเกมเหมือนกัน เพราะว่ามันฮิวค่อนข้างเยอะเทียบกับเผ่าอื่นๆเนี่ยอย่างของมนุษย์ถ้าจำไม่ผิดมันฮิวแค่สองร้อยยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวฮิวหลายตัว แต่ของออคเนี่ยฮิวตัวเดียวแต่มันฮิวสี่ร้อยซึ่งสี่ร้อยเนี่ยสำหรับต้นเกมมันก็คือแทบจะเลือดเต็มแหละ แต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง ทำให้ถ้า unit เรา อย่างอันเนี้ยทุกคนทุกตัวเลือดเกือบเต็มหมด เราก็ฮิวแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันก็ถือว่าขึ้นเร็วอยู่ อืม ต้นเกมก็ถือว่าไม่เร็วและราคาไม่แพงมากหนึ่งร้อยใช้ได้สามครั้ง กดให้ดูไหมจึ้งเห็นไหมมันจะมา สาม ถ้วยสามชามสามแก้วไม่รู้เรียกว่าอะไร เออใช้ได้สามครั้งเอาพูดง่ายๆใช้ดีใช้ดี work แนะนำนี่เหมือนรีวิวของเลยนะ <laughs> ส่วนอันนี้ง่ายสุดๆ กดปุ๊บ วิ่งเร็วแค่นี้จบ ซึ่งซึ่งเร็วจริง เร็วมาก แล้วยิ่งถ้ามีไอตัว Torrent Wall Shift เนี่ย ทุกคนนี่คือแบบมันอะ เป็นยูเซนโบเลย พอกดอันนี้มันก็เร็วขึ้นอยู่แล้วถูกป่ะ แล้วเราก็มาอันนี้อีก จึงทุกคนก็คือไปแบบ
My counsel.
วู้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  เข้าออกกันแบบปุ๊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 บ โอ้โห นี่แบบ ปั๊บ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 แต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมวิ่งมัน เพราะว่ามันแป๊บเดียว มันใช้ได้ก็หลังจากกดปุ๊บมันใช้มันมีเอฟเฟกต์แค่สิบวิเท่านั้นเอง เพราะงั้นมันเป็นจังหวะเข้าออกแค่นั้นแหละสำหรับผมนะ ถ้าไปแบบกดใช้ตลอดเวลานี่คือเปลือง เออ ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ทุกคนดูก็น่าจะรู้เลยนะ ของมนุษย์เนี่ยมีกดแล้วสร้างป้อมถูกไหม อันนี้กดแล้วสร้างฐานอ่ะเดี๋ยวเอาโซนออกไปก่อนให้ดูความเร็ว จึงอันนี้ดีมากเพราะว่าเวลาเราจะไปสร้างเหมืองใช่ไหมบางครั้งเราต้องส่งลูกน้องไปหรือนู่นนี่นั่นเสียเวลา เราก็เอาอันนี้ไปเลย ไปกดโบ้ง แล้วมันก็สร้างเองแล้วเร็วมากเทียบกับบ้านที่เราไปสร้างเองบางครั้งสร้างอยู่เหมืองหมดแล้วมันยังสร้างไม่เสร็จเลย แต่ข้อเสียคือมันแพงมาก เห็นปะ มันหกร้อยร้อยแปดสิบห้าก็หกร้อยไม้ร้อยแปดสิบห้าซึ่งถ้าเราสร้างเองเนี่ยสามร้อยแปดสิบห้าเองไม้เท่ากัน ต่างกันเกือบเท่าหนึ่งซึ่งในขณะที่ไอ้ป้อมของมนุษย์อะ ที่ใช้ไอเทมมันแพงขึ้นแค่สิบโกเองอันนี้มันแพงขึ้นเกือบ เท่าหนึ่งอะแพงขึ้นเท่าไหร่สองร้อยสิบห้ามันมันแพงกว่ามาก เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องใช้ดีๆเนาะว่าถ้าจังหวะเราสามารถไปสร้างเองได้อาจจะคุ้มกว่าไหมอันนี้ต้องลองเวทดู แต่ว่าเทียบความเร็วหรือความคล่องตัวเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ มีฮีโร่เดินไปสมมติว่าฮีโร่เราไปไปฟาร์มพอดีใช่ป่ะ แล้ว เออเราฆ่า unit ตรงนี้แล้วบอกว่าเอออยากตั้งเหมืองเลย เพื่อเก็บเหมืองเอ้ยเก็บทองเนี้ยก็คือวางปักบ้านลงมาปุ้งใช้ได้เลยทันทีมันมันเร็วมากๆ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะไอเทมของออค ก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างใช้ง่ายและมีประโยชน์ อย่างเช่นการ heal หรือว่าการวิ่งเร็วอย่างเงี้ยมันมันแค่คลิกอะจึ๊กแล้วมันก็ใช้ได้เลย เออ แล้วก็ราคาไม่ได้โหดมากห้าสิบอย่างเงี้ยร้อยหนึ่งมันมันใช้ได้บางคนอาจจะเอาไปเทียบแบบเฮ้ยร้อยหนึ่งเอาไปสร้าง unit ดีกว่าไหมก็ถูก แต่ว่า บางครั้งแค่จังหวะ ถ้านึกออกไหมถ้าเราเล่นมาระดับหนึ่งเราจะรู้สึกว่าจริงๆบางครั้งอาจจะไม่ใช่เพราะ unit เยอะหรือแพงกว่าอย่างเดียว อันนั้นมีผลอยู่แล้วแหละแต่บางครั้งจังหวะก็ช่วยเยอะ มีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยอย่างเงี้ยระหว่างที่ สู้กันเนี่ย มันก็พลิกได้เลยนะ เพราะงั้นไอเทมพวกนี้ก็สามารถช่วยพลิกได้ อืมแล้วมันเร็วกดก็คือซื้อได้เลยไม่เหมือนสร้าง unit โอเค ก็ลองไปฝึกใช้กันดูเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย happy ที่จะช่วยทุกคนมากๆ ไงก็เจอกันคลิปหน้าและอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดไลค์เนี่ยมันก็จะทำให้ ได้เห็นคลิปเร็วขึ้น แล้วก็คลิปขึ้นไปเป็น recommend มากขึ้นก็ถือว่าช่วยผมในทางหนึ่งด้วย และถ้าชอบดูอยู่แล้วเราจะได้ไปด้วยกันเลย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับทำไมตอนจะปิดคลิปนี้มันจะต้องมีคนบุกมาทุกรอบในคลิปที่แล้วก็เป็น โอเคครับ บ๊ายบาย